เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด การนี้พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศเมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวข้าราชการและประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จไปยังรถยนต์พระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่นายทันศักดิ์แสงสีจันทร์นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงตั้งพระราชสัตยาธิฐานและพระราชทานเครื่องทองน้อยแก่นายรัฐพลนาราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญไปบูชาพระธาตุดอยสุเทพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเทียนชนวนจากเจ้าพนักงานทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่นายธนวัฒน์ยอดใจนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงตั้งพระราชสัตยาธิฐานและพระราชทานเครื่องทองน้อยแก่นายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญไปบูชาพระธาตุดอยสุเทพ และต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายและปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการบินทรงสำเร็จการฝึกและการศึกษาตามหลักสูตรการบินในประเทศและทรงศึกษาการบินเพิ่มเติมณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงผ่านการทดสอบและได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกของสหภาพยุโรปปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงให้ความสำคัญตระหนักและทรงสนพระราชหฤทัยในการช่วยเหลือประชาชนทรงใช้พระปรีชาญาณในการช่วยเหลือประชาชนชุมชนและท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทรงงานเพื่อสนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในหลายด้าน และจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนห้าคนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จำนวนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสี่สิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ในการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนและงานวิจัยเข้ากับการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน ห้า โครงการอาทิโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนโครงการยกระดับสินค้าชุมชนโอท็อปได้ส่งเสริมให้อาจารย์นักศึกษาวิศวกรสังคมจิตอาสาลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาท้องถิ่น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ดำเนินงานในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนานักศึกษาตลอดจนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนโดยดำเนินงานผ่านโครงการต่างๆครอบคลุมพื้นที่การดำเนินงานกว่า สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หมู่บ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรอาทิโครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลตำบลในจังหวัดโครงการจัดทำสื่อวิดิทัศน์ประกอบการเรียนการสอนโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง